สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ nuplechannel นะคะ และนี่คือ Tarot Artist ค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นการดูดวงความรักรายธาตุค่ะ ให้กับชาวธาตุลมแล้วนะคะ ได้แก่ราศีมิถุน ตุล แล้วก็กุมค่ะ ประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคม หกสี่ มาดูกันเนาะว่าความรักของชาวธาตุลมเนี่ย ครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาคมเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง ก่อนอื่นเนี่ยขอต้อนรับคนที่เข้ามาดูใหม่ก่อนเนาะ เปิ้ลขออธิบายก่อนว่าช่องของเปิ้ลเนี่ยเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะ เพราะฉะนั้นการแบ่งราศีค่ะจะไม่ตรงกับของไทย เพื่อทำความเข้าใจ บางคนเข้ามาดูแล้วอาจจะงงว่าทำไมไปดูกับท่านอื่นเนี่ยเป็นราศีหนึ่ง พอมาดูกับเปิ้ลเนี่ยอาจจะเป็นอีกราศีหนึ่ง เพราะฉะนั้นทำความเข้าใจก่อนช่องของเปิ้ลเป็นโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ ก็เลยแบ่งวันที่ไม่เหมือนกันเนาะ ใครอยากรู้วิธีการแบ่งวันที่หรือว่าอยากเข้าใจโหราศาสตร์มากขึ้นเปิ้ลแปะลิงก์ไว้ให้ เปิ้ลมีพูดเรื่องโหราศาสตร์หรือว่าสายมูที่ต้องรู้ว่าคืออะไรนะตามลิงก์ไป ถ้าเกิดใครจะดูช่องของเปิ้ลนะ บอกเลยว่าอันดับแรกยึดลัคนาก่อนค่ะ ลัคนาแบบตะวันตกนะ ใครยังไม่ทราบวิธีหาก็ตามลิงก์ไปหาได้แป๊บเดียวหาได้เลย แล้วคุณจะรู้ว่าราศีแบบสากลของคุณน่ะคือราศีอะไรเนาะ ซึ่งมันจะไม่ตรงกับของไทยนะ มันมีโอกาสที่มันจะไม่ตรงกันได้เนาะ บางคนอาจจะตรงหรือบางคนอาจจะเคลื่อนก็ได้ เพราะฉะนั้นลองเช็คดูก่อนนะคะ ส่วนใครจะดูตามช่วงวันที่ก็ได้นะ ก็วันที่มันจะระบุไว้ที่ใต้คลิปค่ะ ซึ่งการแบ่งวันที่ของโหราศาสตร์สากลหรือตะวันตกเนี่ยก็จะไม่ตรงกับของไทยเช่นกัน เพราะฉะนั้นเพื่อความสบายใจนะ ดูดวงให้มันสนุกหรือว่าให้มันตรงหรือแม่นยำมากขึ้นนะ ก็คือยึดตามนักพยากรณ์ท่านนั้นค่ะ คุณดูกับใครนะ ถ้าเขาบอกว่าเขาเป็นศาสตร์ตะวันตก คุณก็ยึดแบบตะวันตก ถ้าไปดูแบบไทย คุณก็ยึดแบบไทย เพื่อความสบายใจนะ แต่ถ้าเกิดงงอย่างที่บอกตามลิงก์ไปดูได้เลยค่ะ เปิ้ลมีอธิบายเนาะพื้นฐานโหราศาสตร์เบื้องต้นก็แล้วกันให้เราเข้าใจว่าทำไมถึงได้งงๆบางทีหมอดูคนนี้ราศีนี้หมอดูอีกคนหนึ่งอีกราศีหนึ่งนะ เกริ่นมาเยอะแล้วเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ความรักของช่องเปิ้ลเนี่ยแบ่งเป็นสามสถานะเนาะ คนโสดค่ะ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคือมีคนคุยนะแต่ว่ายังไม่ได้ระบุสถานะ แล้วก็คนความสัมพันธ์ชัดเจนแล้วคือเป็นแฟนกันใครๆก็รู้หรือว่าแต่งงานแล้วก็ได้นะคะใครเนี่ยไม่แน่ใจสถานะตัวเองนะ สามารถดูประกอบกันได้หมดเลย ง่ายๆ ไม่ต้องไปซีเรียสมาก เพราะว่าคลิปแบบนี้เป็น general reading ทำให้คนหมู่มากเนาะ วิธีการคือดู ถ้ามันตรงกับสถานการณ์ของคุณ คุณก็เอาแนวทางไปปรับใช้นะ ตามที่ไพ่บอก แต่ถ้าเกิดว่าดูแล้วไม่ตรงก็ทิ้งไว้ค่ะ ไม่ต้องซีเรียสเนอะ พลังงานอาจจะไม่ได้ตรงกับธาตุนี้ก็ได้ เพราะว่าบางทีพลังงานอาจจะไปจับโดนลัคนาของคุณราศีหรือว่าดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้หมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าดูแล้วมันไม่ตรงก็แค่ปล่อยวางไว้ค่ะ ไม่ต้องซีเรียส ซึ่งถ้าเกิดคุณมีเรื่องต้องตัดสินใจจริงจังนะ คุณก็จำเป็นจะต้องดูดวงส่วนตัวดีกว่าอะถ้าเปิ้ลแนะนำนะ เพราะว่าภาพกว้างแบบเนี้ยราศีธาตุลมอะคุณคิดดูดิว่ามันมีตั้งสามราศีใช่ไหมมันจะเป็นดวงของคุณหรือเปล่า ถ้าคุณเอาไปตัดสินใจอะไรที่มันเป็นซีเรียสคอขาดบาดตายแล้วตัดสินใจผิดพลาดหรือว่าคุณรู้สึกแบบตัดสินใจผิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาเสียใจภายหลังเปิ้ลก็ไม่อยากให้เป็นแบบนั้น การดูดวงส่วนตัวกับนักพยากรณ์ท่านไหนก็ได้จะเป็นการเจาะจงดวงของคุณค่ะ ซึ่งมันน่าจะต้องเป็นแบบยืนยันชัดเจนนะว่าเป็นดวงของคุณ คุณถึงจะเอาไปตัดสินใจอะไรได้ การดูคลิปแบบเนี้ย วัตถุประสงค์คือดูเพื่อสบายใจดูเป็นแนวทาง guideline แล้วก็ ให้ให้สบายใจมากขึ้นเท่านั้นเองนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคลิปนี้สามารถช่วยได้เปิ้ลก็ยินดีมากเลยนะ เข้าเรื่องค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูแต่ละสถานะเนาะทุกครั้งเปิ้ลก็จะเอาไพ่ยานโลกสมบูรณ์ค่ะมาดูพลังงานโดยรวมของคนทุกสถานะก่อนว่าคนธาตุลมเนี่ยในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมนะคะ พลังงานโดยรวมๆของคุณอะเกี่ยวกับความรักเป็นยังไงบ้าง ไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ เลขอาถรรพ์ยังไม่ต้องตกใจไปนะ เปิ้ลคิดว่านะ จากภาพเห็นไหมคะ มีคนสามคนเนาะเป็นไปได้สูงมากเลยว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า เนี่ยจะมีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องหรือสิ่งที่สามแบบนี้เนาะคือปัจจัยที่สามก็ได้นะ ในการที่มาเอ่อเกี่ยวข้องกับความรักคุณก็แล้วกันเปิ้ลไม่ได้มองว่ามันอาจจะเป็นปัญหาหรือมันอาจจะไม่ใช่ปัญหาก็ได้นึกออกมาเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่ง take serious นะเปิ้ลคิดว่าอาจจะมีเหมือนแบบมีตัวแปรเยอะกว่าหนึ่งคนอะไรอย่างงี้เนาะหรือว่ามีคนที่แบบเออมีบุคคลที่สามอะเปิ้ลคิดว่าเป็นแบบนั้นเนาะอย่างเช่นว่าโอเคอาจจะมี เป็นบุคคลที่สามจริงๆเลยเนาะในความสัมพันธ์ก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยตัวกลางตัวที่สามในการที่มา มีบทบาทในความรักความสัมพันธ์ของคุณก็ได้เช่นกันเนาะหรืออาจจะเป็นความหึงหวงก็ได้บางทีไม่ได้มีอะไรเลยนะแต่ว่ามันเหมือนเราไปหึงหวงบุคคลที่สามมาเองเช่นว่าเขาไปสนิทกับเพื่อนอีกคนนึงใช่ไหมเราคิดว่าเอ้ยมันต้องมี something wrong แน่เลยแล้วเราก็ไปแบบกังวลเองแบบเนี้ยก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวใบเนี้ยเดี๋ยวเปิ้ลจะเอามาประกอบกับแต่ละสถานะแล้วกันเนาะว่ามันจะบอกเรื่องอะไรกันได้บ้างเนอะอย่าเพิ่งซีเรียสนะตอนนี้นะ มาเริ่มต้นกันเลยคนโสดค่ะไพ่ที่ขึ้นมานะคะหนึ่งไม้ค่ะเจ็ดเหรียญนะ The High Priestess ค่ะ The Fool นะคะเก้าถ้วยและใต้สำรับเป็น Hangman จากไพ่นะคะคนโสดต้องบอกเลยว่าครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาคมคุณจะมีเสน่ห์มากเลยเนี่ยมี High Priestess ขึ้นมานะคุณจะเหมือนแบบเป็นช่วงที่คุณอาจจะอยากสวยอยากหล่อก็ได้เอากลับมาดูแลตัวเองก็ได้นะคะแล้วก็มันเลยทำให้คุณมีความสุขกับตัวเองมากขึ้นรักตัวเองมากขึ้นเนอะพอคุณลั้นลามีความสุขแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันจะมีคนเข้ามาอาจจะมีหลายๆคนเข้ามาแจกขนมจีบเข้ามาพูดคุยอะไรแบบนี้เนอะแต่เปิ้ลคิดว่าคุณอาจจะยังไม่รีบอืมเนี่ยเนี่ยไอการที่มันมีคนเยอะแบบนี้อาจจะหมายถึงว่ามีคนเข้ามาเป็นช้อยส์มาเป็นทางเลือกให้คุณเลือกก็ได้นะแต่คุณยังไม่รีบค่ะคุณจะค่อยๆดูนะมันมีไพ่เจ็ดเหรียญเพราะว่าอะไรมันมีแฮงแมนอยู่ที่ใต้สำรับเป็นไปได้ค่ะว่าคุณอาจจะยังรู้สึกกลัวยังรู้สึกรอคอยใครบางคนอยู่ก็ได้นะคือเราอาจจะ move on ไปละแต่ว่าโอเคเราก็กลับมารักตัวเองพอมันมีคนเข้ามาถามว่าเราเหมือน move on ได้เต็มที่หรือยังก็อาจจะยังเนอะเหมือนเราอาจจะยังกลัวเราอาจจะยังอยากอยู่คนเดียวก่อน มีความสุขไปก่อนยังไม่เร่งรีบ เพราะว่าไม่แน่ใจว่าคนที่เข้ามามันจะเข้าอีรอบเดิมหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราค่อยเป็นค่อยไป แต่ไพ่เก้าถ้วยต้องบอกเลยค่ะ คุณมีความสุขกับตัวเอง คุณจะแบบ happy enjoy มีความสุขแบบ กินดื่มอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ คือมีความสุขแล้วก็รักตัวเองมากขึ้น ซึ่งค่อนข้างดี บางคนค่ะ อย่างที่บอกเนอะ พอเราเหมือนแบบยังมีการฝังใจหรือยังแบบยังไม่ได้ move on เท่าที่ควรอะ เราก็มีโอกาสเหมือนกันว่าช่วงนี้นะ เราจะหวนคิดถึงคนเก่าๆ เรื่องราวเก่าๆได้ ทำให้เรายังไม่ได้พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับใคร เพราะฉะนั้นลองดูอารมณ์ของตัวเองดีๆนะ เพราะว่า High Priestess ค่ะ เป็นไพ่ของการคิดถึง หวนรำลึกถึงหรือว่ามันเหมือนมีเซนส์เนอะว่าแบบเอออยู่ๆทำไมช่วงนี้เรากลับมาคิดถึงคนเก่าๆเรื่องราวเก่าๆอยากเริ่มต้นใหม่กับคนเก่าแบบเนี้ยก็ได้ทั้งที่บางทีเราอาจจะ move on มาตั้งนานแล้วแล้วเรารู้สึกว่าก่อนหน้านี้มันเหมือนดีขึ้นละตอนนี้มันอาจจะกลายเป็นว่าเรากลับมาคิดถึงเรื่องราวเก่าๆอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้เป็นเพราะว่าอาจจะมีการได้พูดคุยก็ได้นะเออมันอาจจะมีความจำเป็นต้องมาติดต่อพูดคุยก็ได้มีไพ่หนึ่งไม้ค่ะเป็นไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ซึ่งมันเป็นได้ทั้งคนเก่ากลับมาพูดคุยเรื่องหน้าที่การงานนู่นนี่นั่นทำให้คุณเหมือนคิดถึงเขาก็ได้หรือมันมีการพบเจอคนใหม่ๆจริงๆอย่างที่เปิ้ลบอกแต่คุณอะยังไม่ได้พร้อมที่จะพัฒนาก็ถือว่าในช่วงเนี้ยคุณเหมือนแบบอยู่กับตัวเองมีความสุขเปิ้ลว่าดีแล้วก็ happy กับตัวเองเนอะแล้วค่อยๆดูไปไพ่เจ็ดเหรียญเป็นไพ่ไม่ต้องรีบค่อยๆดูคุณมี choice มี option เข้ามาคุณค่อยๆดูไปว่าคนที่เข้ามาเนี่ยจริงใจจริงจังกับคุณมากแค่ไหนเพราะต้องระวังเลยค่ะพอความมีเสน่ห์แบบ High Priestess เข้ามานะมีโอกาสสูงเลยว่าถ้าเป็นคนใหม่ๆหรือคน คนใดก็ตามละกันที่เข้ามาในความสัมพันธ์นะมีโอกาสที่เขาอะจะมีพันธะอยู่แล้วหมายถึงว่ามีคอมมิมี commitment มีแฟนมีครอบครัวของเขาอยู่แล้วเนี่ยเนี่ยมันจะมีสามคนแบบเนี้ยคือเขาเข้ามาจีบคุณกลายเป็นว่าอ้าวเขามีเรือพ่วงของเขาอยู่แล้วให้ระวังให้ดีเพราะฉะนั้นการช้าดีที่สุดเนอะแต่เปิ้ลมองว่าคนธาตุลมในช่วงเนี้ยคุณจะช้าๆอยู่แล้วแหละคุณจะไม่ได้รีบในความสัมพันธ์ค่อยเป็นค่อยไปคือดีนะคะต่อมา Romance Angel ค่ะไพ่ที่ขึ้นมานะคะ reconciliation แล้วก็ wedding เนี่ย reconciliation มันจะมีการเหมือนคิดถึงเรื่องราวเก่าๆอย่างที่เปิ้ลบอกถ้ามันไม่ได้มีตัวเป็นๆกลับมานะคืออยู่ๆช่วงนี้คุณจะคิดถึงคนเก่าๆเรื่องราวเก่าๆอะไรแบบนี้ได้หรือว่ามันอาจจะมีการกลับมาจริงๆก็ได้นะกลับมาพูดคุยเปิ้ลไม่ได้มองว่ามันจะมีการสานสัมพันธ์แบบจริงจังเนาะมันอาจจะเป็นคนเก่าๆและกลับมาพูดคุยซึ่งต้องดูให้ดีค่ะบางคนหายไปนานกลับมาเนี่ยเขาอาจจะมีแฟนอยู่แล้วก็ได้นะเพราะฉะนั้นให้ระวังมีไพ่ wedding ขึ้นมาให้เตือนเลยค่ะว่ามีโอกาสที่คนที่เข้ามาคุยกับคุณเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่านะเขามีแฟนมีคนของเขาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นดูไปนานๆอย่าเพิ่งเร่งรีบก็แล้วกัน นะคะอืมแต่ถ้าเกิดว่าเออคนที่คุณแบบ move on มาเขาไปมีแฟนใหม่นู่นนี่นั่นแล้วอะไรเงี้ยเปิ้ลก็มองว่าคุณหันมารักตัวเองเลย High Priestess เนี่ยคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณควรจะทำอะไรเนาะเพราะฉะนั้นกลับมารักตัวเองค่ะแล้วมันจะมีคนใหม่ๆเข้ามาเนี่ยคุณสามารถลันลา happy กับตัวเองได้เลยนะทั้ง The Fool ทั้งเก้าถ้วยนะเป็นไพ่ของการที่แบบมีอิสระ happy อยากทำอะไรก็ทำแบบเนี้ยนะซึ่งก็ต้องบอกว่ามันเป็นข้อดีของคนโสดเนอะอยากทำอะไรก็ทำตอนนี้เนอะก่อนที่เราจะมีแฟนนะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะทำไม่ได้เนอะต่อมาค่ะคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มีคนคุยนะ แต่ว่าสถานะแบบยังงงๆ หรือยังไม่เคยตกลงกันนะ ไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ ใบแรกเป็น Devil เลยนะ Strength ค่ะ Wheel of Fortune ค่ะ สามไม้นะ สี่เหรียญแล้วใต้สำรับเป็นเด็กถือไม้ ก็ต้องบอกว่าคุณก็มีเสน่ห์มากเนี่ยขึ้นมาใบแรกเป็น Devil แล้วก็ต้องบอกว่า Devil พอมันขึ้นมากับใบเนี้ยก็เป็นไปได้สูงว่าคุณน่ะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคือคุณหรือเขาก็ได้ที่อาจจะมีใครอยู่แล้วเนาะทำให้ความสัมพันธ์นะมันดูยุ่งยาก มันเลยอาจจะทำให้มันพัฒนาได้ยากเนาะเนี่ยมันมีไพ่สามไม้ด้วยเป็นไพ่ของการรอคอยและเป็นเลขสามอีกนึกออกไหมนี่ก็สามนี่ก็สามแล้วก็มี Devil อีกเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของคุณอุปสรรคมันยังมีเนาะ Strength มันอาจจะตัดกันไม่ขาดนะคือเราอาจจะรู้อยู่แล้วว่าเขามีอีกคนนึงหรือคุณมีอีกคนนึงแต่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันพันธนาการจังเลยมันรู้สึกดึงดูดด้วย passion เนอะ Devil มันเป็นไพ่ของการลุ่มหลงพันธนาการเหมือนบางทีเราอาจจะติดในความสัมพันธ์เชิงทางกายอะไรแบบนี้เนอะทำให้เราเหมือน move on จากเขาไม่ได้มันก็เลยเหมือนยังพัวพันอะ Strength มันคือยังวนวนไปวนมาวนไปมันวนมายังตัดไม่ได้ Wheel of Fortune ก็เหมือนกันมันก็เลยเป็นไพ่ของการที่แบบเออไม่รู้จะทำยังไงมันยังคงคุยกันต่อไปเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเปิ้ลบอกนะคะถ้าเกิดคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้มานานแล้วความสัมพันธ์นี้มีบุคคลอื่นด้วยความสัมพันธ์นี้ยังคุยกันอยู่นะแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้พัฒนาไปไหนค่ะมันเหมือนเป็น เด็กถือไม้เนอะคือเป็นความสัมพันธ์ที่มี passion ต่อกันแต่ถามว่ามันมีความรักไหมคุณอาจจะต้องพิจารณานะเปิ้ลคิดว่ามันเป็นความความลุ่มหลงกันมากกว่าอาจจะชอบกันทางกายหรือว่ามันเป็นความหลงให้เข้าใจเนอะความหลงกับความรักมันต่างกันเนอะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเมื่อไหร่มันหมด passion นะมันก็อาจจะขาดกันได้เนอะถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเออเราไม่ได้อยากอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ให้มาคิดว่าจริงๆแล้วเรารักเขาจริงๆหรอหรือมันแค่เหมือนเหมือนเสพติดอะเสพติดเขาหรือว่าลุ่มหลงเขาอะไรแบบเนี้ยเท่านั้นเองพอคุณอยู่กับตัวเองคิดทบทวนได้เปิ้ลคิดว่ามันจะค่อยๆดีขึ้นเนอะแต่ตอนนี้มันมีความลุ่มหลงอยู่เท่านั้นและให้ระวังเท่านั้นเองส่วนใครที่เพิ่งคุย มีเหมือนกันค่ะบางบังเอิญอาจจะมีโอกาสที่คุณได้ไปเจอคนที่คุณถูกสเปคมากเลย Devil เนี่ยคือคนที่แบบหล่อสวยแบบเซ็กซี่ดูดีอะไรเงี้ยเจ้าชู้นะเข้ามาพูดคุยกับคุณนะอาจจะเป็นรักทางไกลได้ค่ะมีสามไม้แล้วก็มี Wheel of Fortune นะ อยู่อาจจะมีเหตุให้คุณได้กลับมาวนเวียนคุยกันถ้าเป็นคนเก่าหรือว่าถ้าเป็นคนใหม่ก็อาจจะมีการเหมือนแบบออนไลน์โซเชียลมีเดียหรือว่าการเดินทางติดต่ออะไรเงี้ยทำให้คุณได้คุยกับเขาก็ได้นะพอมันมีการเริ่มต้นใหม่ให้ดูดีๆเขาอาจจะเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วอ่ะถ้าเพิ่งเริ่มสานสัมพันธ์นะเราอย่าเพิ่งรีบเราแตะแตะเบรกไว้ก่อนแล้วค่อยๆดูไปเพราะว่ามีแนวโน้มที่คนคุยที่คุณคุยเนี่ยเขาจะมีความเจ้าชู้นะ Strength เป็นไพ่ของการเจ้าชู้เหมือนกันนะ ถ้าเราจะปราบสิงโตมันก็ยากนิดนึงถูกไหมเขาก็จะคุยกับเราแบบยังไม่ได้มีโอกาสไม่ได้มีแนวโน้มว่าจะพัฒนากันละกันแต่ถามว่าถ้าเกิดคุณชอบเขาคุณอยากคุย คุณคิดว่าคุณเล่นกับไฟได้อะคุณค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะแต่ต้องระวังนะอันนี้เตือนก็แล้วกันเพราะว่า บางทีคุณอาจจะไปเจอคนดีก็ได้แต่มันอาจจะต้องใช้เวลาพัฒนาเพราะฉะนั้นหนึ่งเลยให้ดูว่าคุณไปเจอกับคนเจ้าชู้หรือเปล่าสองเป็นคนที่เขามีพันธะภาระอยู่แล้วหรือเปล่านะอันนี้อย่าไปยุ่งก็จะดีที่สุดเพราะว่าถ้าคุณไปยุ่งแล้วอะพัฒนาการแล้วคุณจะตัดถอนตัวได้ยากมากเลยเพราะว่าคุณจะเสพติดเขา มากๆหรือว่าบางทีมันไม่ได้มีใครเลยอย่างที่เปิ้ลบอกเนอะมันอาจจะแบบคุยคุยกันไปแล้วพอมันพัฒนาไม่ได้คุณมีความที่อารมณ์คุณแปรปรวนเพราะว่ามันเหมือนแบบทำไมมันดูห่างเหินแบบเขาไม่มีคนอื่นหรือเปล่ามันเป็นความคิดของคุณเองก็ได้นะเพราะว่า Wheel of Fortune เป็นไพ่ของอารมณ์แปรปรวนได้ค่ะเหมือนแบบอารมณ์คุณอาจจะขึ้นขึ้นลงลงเนอะเรารู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันอุปสรรคเยอะจังนะมันพัฒนาไม่ได้ทำไมเขาหรือเราอาจจะไปรู้ว่าเขาคุยกับคนอื่นด้วยเนอะเหมือนคุณไม่ได้เป็นคนเดียวในความสัมพันธ์อะไรเงี้ยถ้าเขาไม่ได้มีแบบเป็นตัวเป็นตนนะเขาอาจจะคุยหลายคนก็ได้นึกออกไหมแล้วทำให้คุณเหมือนแบบเฮ้ยไม่มั่นใจอ่ะมันมีความย้อนแย้งมีความรู้สึกแบบเออทำไมมันถึงได้แบบมีอุปสรรคยากลำบากแล้วมันก็มีระยะก็ได้แต่ว่าให้ใจร่มๆค่ะถ้าเกิดคุณอะ กลับมาคิดกับตัวเองเนอะเปิ้ลคิดว่าในช่วงเวลาที่มันมีการห่างหายหรือว่าในช่วงเวลาที่คุณอารมณ์ไม่นิ่งอะให้คุณอยู่กับตัวเองก่อนคิดทบทวนว่าคุณชอบเขาจริงๆหรอคุณรู้จักเขาดีพอแล้วหรอทำไมคุณถึงไปชอบเขาขนาดนั้นการหึงหวงไม่สร้างประโยชน์นะให้คุณใช้สติเยอะๆนะเพราะว่าหึงหวงนะจะยิ่งทำให้เขาหายไปถ้าเกิดว่ามันเป็นความแบบถ้ายิ่งไม่ใช่แฟนกันคุณนึกออกมาเหมือนแบบเฮ้ยนี่ขนาดไม่ใช่แฟนกันนะยังขนาดนี้แล้วถ้าเป็นแฟนกันมันจะขนาดไหนอะไรแบบเนี้ยเนาะเพราะฉะนั้นให้ระวังอารมณ์ให้ดีด้วยนะเพื่อให้ความสัมพันธ์มันสามารถไปต่อได้ในกรณีที่เขายังไม่ได้มีคู่มีแฟนจริงๆนะถ้าเป็นคนคุยมันก็ ยังสามารถเป็น open relationship ถูกไหมคุณก็สามารถเหมือน พยายามต่อไปได้นะเป็นคิดว่าเป็นแบบนั้นแต่ยังไงในช่วงสิบห้าวันนี้ความสัมพันธ์คุณยังไม่ขาดค่ะมันยังไปเรื่อยๆนะถ้ามันหายไปมันก็จะเดี๋ยววนมาอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวล ไพ่ Romance Angel ค่ะขึ้นมาว่า Chemistry แล้วก็ True Love Chemistry เนี่ยพอขึ้นมากับ Devil นี่ชัดเจนเลยคุณมีความแบบเคมีตรงกันอะมันมีความลุ่มหลงทางกายอะเออไม่ต้องบอกแบบนี้เลยถ้าใครยังไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางกายนะมันก็เหมือนอารมณ์ประมาณว่าชอบรูปร่างหน้าตาโปรไฟล์คือคนนี้ถูกสเปคเลยอะไรแบบนี้คือเซ็กซี่มากอะไรแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นให้ระวังอารมณ์เราเลยจำเป็นจะต้องกลับมาคุยกับตัวเองไงว่าจริงๆแล้วเรารักเขาเหรอคุณรู้จักเขาดีพอหรือยังหรือว่าเราเพิ่งรู้จักกันห้าวันสิบวันแล้วเราบอกว่าเฮ้ยฉันรักเขาเหลือเกินอะไรแบบเนี้ยเนาะเราอาจจะมองว่าเขาเป็นแบบรักแท้ก็ได้แต่ก็ต้องบอกนะคนที่จะเป็น true love ได้มันต้องใช้เวลาดูนะเพราะฉะนั้นเริ่มต้นเนี่ยเรายังมีสติอยู่ใช่ไหมอย่าให้ความรักทำให้เราตาบอดเราต้องเริ่มดูก่อนว่าหนึ่งเขาเจ้าชู้หรือเปล่าสองเขามีแฟนหรือยังสามเขาเป็นแบบคนตามแบบที่เราอยากได้จริงๆหรือเปล่าเพื่อไม่ให้มันแบบพันธนาการไปโดยที่แบบ สุดท้ายเราแกะไม่ออกอะแล้วมันไม่สามารถพัฒนาได้เนอะก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นค่อยเป็นค่อยไปค่ะค่อยดูเนอะแต่ว่าคุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดกันมากเลยคุณอาจจะเจอคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดคุณหรือคุณไปดึงดูดเขาก็ได้เช่นกันเนาะต่อมาคนความสัมพันธ์ชัดเจนค่ะเป็นแฟนกันแล้วแต่งงานแล้วเนาะไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ Justice นะคะสองเหรียญอ่าคิงถือไม้ค่ะเจ็ดเหรียญนะห้าถ้วยและใต้สำรับเป็นคิงถือถ้วยก็ต้องบอกว่าคนมีคู่เนี่ยมันยังมีความมั่นคงอยู่นะถ้าคนมีคู่เนี่ยคือคุณกับเขาเนี่ยเป็นแฟนกันแต่งงานแล้วหรืออะไรเงี้ยมี justice แปลว่าเขาจะทำในสิ่งที่ถูกต้องค่ะไม่ว่าปัญหาที่คุณเจอมามันคือเรื่องอะไรนะมันจะมีการวนเวียนแปลว่าเขาจะกลับมาพูดคุยกับคุณถ้าตอนนี้มันห่างหายไปเดี๋ยวเขาจะกลับมานะมันจะไม่ได้ห่างหายกันไปไหนหรอกเขาจะเลือกคนที่ถูกต้องถ้าคุณเป็นภรรยาหรือสามีถูกต้องตามกฎหมายเขาก็จะไม่ได้ไปไหนแต่ถามว่ามันอาจจะมีความหึงหวงหรือมีความเหมือนแบบวิตกกังวลอะไพ่เจ็ดเหรียญกับไพ่ห้าถ้วยรู้สึกว่าก่อนหน้านี้มันอาจจะมีเรื่องที่ทำให้ขุ่นข้องหมองใจกันเนาะด้วยอารมณ์หรืออะไรก็ตามนะอย่างที่บอกเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องบุคคลที่สามเข้ามาก็ได้หรือว่ามันอาจจะเป็นความหึงหวงก็ได้ทำให้มันเหมือนยังเป็นปมในใจที่ทำให้เรามีความระแวงหรือเราเหมือนแบบ ไม่ไว้วางใจอะเนาะห้าถ้วยคือไพ่ที่เรายังจมอยู่กับเรื่องราวเก่าๆคือเรายังไม่สามารถ move on ในเรื่องราวที่มันไม่ดีได้เนาะเหมือนกับว่าเขาอาจจะเคยนอกใจเราเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเขาต้องนอกใจเราอีกแน่เลยหรือเรายังกลัวอยู่ทำให้เราไม่สามารถกลับไปพัฒนาความรักกับเขาได้อย่างเต็มที่เนาะมันเหมือนกลายเป็นว่าเราก็อยู่ไปตามหน้าที่หรือแบบ ก็เพื่อให้มันเป็นครอบครัวหรือว่าจริงๆคือมันยังมีความรักนะเพราะว่าไพ่คิงถือถ้วยมันยังมีความรักที่ดีอยู่แต่ว่ามันไปเนิบๆมันไม่ได้มี passion อะไรกันเยอะเพราะฉะนั้นมันจำเป็นต้องสร้างค่ะอยากให้คุณอะถ้าเกิดคนที่เคยมีปัญหาจริงๆเนอะแล้วมันมีความสัมพันธ์ที่ทำให้เราอะเหมือนยังหลอนอยู่มันต้องใช้เวลาเพราะฉะนั้นให้ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆค่ะคือเขาอะอ่าคุณลองดูว่าเปิ้ลคิดว่าเขาอะจะเลือกในสิ่งที่ถูกต้องนะแล้วคุณก็เช่นกันเพราะฉะนั้นเราลองดูพฤติกรรมไปถ้าเกิดว่าเวลาผ่านไปมันจะช่วยให้คุณค่อยๆดีขึ้นได้การที่เราไปจมอยู่กับอดีตอะเหมือนเราไม่ forgive เนอะเราไม่ให้อภัยตัวเองไม่ให้อภัยเขามันจะทำให้คุณอะทุกข์อืมเพราะฉะนั้นการที่จะทำให้ตัวเองดีขึ้นคือการที่อะให้อภัยค่ะแล้วเริ่มต้นกันใหม่ถ้าคุณยังรักเขาอยู่นะเพราะเปิ้ลมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันยังอยากไปกันต่อแต่ว่ามันอาจจะแบบมีความลังเลเนาะเออสองเหรียญในที่นี้เปิ้ลคิดว่ามันอาจจะมีความลังเลก็ได้ว่าเอ๊ะพอเราคิดถึงเรื่องราวต่างๆที่มันผ่านมาในความสัมพันธ์ของเราแล้วเราควรจะไปต่อหรือว่าเราควรจะอยู่แบบของเราแบบไม่ไปสนใจเขาดีอะไรแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นค่อยเป็นค่อยไปเปิ้ลมองว่าถ้าความสัมพันธ์นี้มันยังมีสามคนอยู่นะ อาจจะยังแก้ไขปัญหาไม่ได้คุณอาจจะยังต้องอดทนอยู่แต่ว่าเขาจะไม่ไปไหนเพราะฉะนั้นให้ใช้สติค่อยๆเป็นค่อยๆไปละกันอย่านอยมากเพราะว่าการที่คุณนอยคุณจะไม่มีสติในการตัดสินใจเนาะแล้วมันจะเหมือนตัดสินใจผิดพลาดอย่าเนาะแต่ถ้าเกิดใครเนี่ยปัญหาสามเศร้าอะไรพวกเนี้ยจบไปแล้วหรือบุคคลที่สามที่เข้ามาเกี่ยวข้องจบไปแล้วเขาจะเลือกคุณอืมแน่ๆคือพอมันมี justice นะเปิ้ลมองว่าโอกาสที่มันจะเหมือน แบบตัดสินใจที่จะเลิกกันนะมันยังไม่มีหรอกเนาะมันอาจจะยังมีการคิดทบทวนอยู่บางคนอาจจะยื่นคำขาดว่าเออแบบจะหย่าดีไม่หย่าดีอะไรอย่างงี้เนาะสำหรับคนที่จะแต่งงานแล้วนะ มันก็ยังตัดสินใจไม่ได้ค่ะเปิ้ลคิดว่าเป็นจังหวะในการคิดทบทวนคุณอาจจะต้องกลับมาพูดกับตัวเองเนาะว่าเรายังรักกันมากพอหรือเปล่าแล้วมันจะมีมีทางที่จะแก้ปัญหาสามคนอะไรแบบเนี้ยได้ไหมเนาะค่อยเป็นค่อยไป เป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจเนาะเพราะมันเป็นเรื่องที่จริงจังอืมนะแต่ถ้าเกิดว่า เอ่อ เราคิดว่าเราคิดมานานละแล้วเราทบทวนด้วยสติแล้วนะคุณสามารถตัดสินใจได้เพราะว่า ในครึ่งเดือนนี้เปิ้ลมองว่าคุณจะไม่ได้ใช้อารมณ์หรอกแต่ว่ามันจะมีความ emotional ของความทุกข์ความเสียใจอะไรเงี้ยมากกว่าเพราะฉะนั้นค่อยๆคิดค่ะไม่ต้องรีบเนาะถ้าสิบห้าวันนี้ยังตัดสินใจไม่ได้ก็ลากไปก่อนเปิ้ลคิดว่าปัญหานี้มันไม่ได้แก้ง่ายเออมันอาจจะต้องใช้เวลาส่วนใครที่ไม่ได้มีปัญหาความสัมพันธ์รักเราสองสามคนนะไอ้ความหึงหวงเนี่ยไม่ต้องไปหึงหวงนะเพราะว่าเปิ้ลมองว่าเขาไม่ได้มีอะไรจริงจังถ้าเกิดหายไปเนาะก็คือไปวุ่นวายกับการหาเงินทำงานอะไรเงี้ยมากกว่าเนาะความรักก็ยังมั่นคงดีอยู่สำหรับคนที่ไม่มีปัญหานะไม่ใช่ว่าแบบมาดูแล้วทุกเคสต้องมีปัญหารักสามเศร้าไม่จริงนะคะไม่ใช่เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องบุคคลที่สามใดๆเลยนะความรักของคุณยังดีอยู่แต่ว่ามันอาจจะเนิ่มๆไงคือเหมือนแบบไปโฟกัสเรื่องการทำงานหาเงินอะไรแบบนี้แล้วความรักมันก็อาจจะแบบไปเรื่อยๆไม่ได้หวือหวามากเท่านั้นเองนะคะโอเคจบไปแล้วอ่ะยังไม่จบลืมค่ะต้อง Romance Angel นะไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ It is safe for you to love แล้วก็ Deception เนี่ยความรักนี้ยังปลอดภัยอยู่นะถ้าเกิดคุณมาคิดทบทวนนะคือถ้าเกิดเรายังอยากไปต่อมันจะไปได้เพราะว่าความรักครั้งนี้เขายังรักเราอยู่นะถึงแม้ว่ามันจะมีเรื่องปกปิดเรื่องปกปิดในที่เนี้ยคืออาจจะเป็นเรื่องบุคคลที่สามก็ได้ว่าเออเขาอาจจะยังไม่ได้เลิกจริงจังชัดเจนหรือว่าอาจจะมีเรื่องราวอะไรที่ปิดบังคุณอยู่อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องบุคคลที่สามก็ได้นะอาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรู้สึกในใจ ทำให้พอไม่ได้มีการพูดคุยกันเนอะมันเลยเหมือนยังเป็นฝังใจคุณอยู่อะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเปิ้ลคิดว่านะจังหวะเนี้ยถ้าเกิดคุณลองดูค่ะสถานการณ์ความรักคุณถ้ามันเริ่มดีขึ้นนะเราอาจจะเหมือนเปิดใจพูดคุยกันเนอะแต่ในช่วงเวลาเนี้ยถ้าเรารู้สึกว่ามันยังไม่เหมาะอ่ะมันแล้วแต่คนแล้วแต่ช่วงเนอะคือถ้าเรารู้สึกว่ามันเป็นจังหวะที่ดีแล้วคุณสามารถพูดได้เพราะเปิ้ลว่ามันจะได้เคลียร์ใจคุณจะรู้สึกดีขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าเออเรารู้สึกว่าตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมเปิ้ลก็คิดว่าประวิงเวลาไปก่อนก็ได้ค่อยเป็นค่อยไปดูแลความสัมพันธ์ของคุณนะมันยังมันยังไปเรื่อยๆอยู่นะมันยังไม่ได้มีปัญหาแบบเหมือนมีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนสำหรับคู่ของคุณนะคะโอเคค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับความรักของคนธาตุลมในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าสิงหาคมหกสี่ค่ะยังไงฝากกด like กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ให้เปิ้ลด้วยนะคะแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยค่ะช่วงนี้โควิดก็ค่อนข้างแรงมากอยู่บ้านเนอะแล้วก็รักษาสุขภาพให้ปลอดภัยก็แล้วกันแล้วพบกันใหม่ครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ